มีนักเตะประเภทหนึ่งที่ไม่ได้ถูกมองว่ามีสีสันเร้าใจ แต่สร้างคุณประโยชน์ในสนามมากมาย นักเตะเหล่านั้นได้รับการเชิดชูในบทบาทตัวปิดทองหลังพระ รายงานพิเศษลูกหนังบันดาลใจ นึกถึงจิลแบร์โต ซิลวา ซิลวาคือกองกลางชาวบราซิลที่เล่นตำแหน่งตัวตัดเกม และมีเส้นทางมาไกลจากจุดเริ่มต้นแบบไม่น่าเชื่อ ซิลวาเกิดที่บราซิลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก โดยมีบิดาเป็นช่างตีเหล็ก ส่วนมารดาก็เป็นแม่บ้าน และมีพี่น้องรวมสี่คน โดยที่ซิลวาเป็นผู้ชายแค่คนเดียวจากทั้งหมด แม้จะเกิดมาในครอบครัวที่ฐานะการเงินไม่มั่นคง และต้องอาศัยกันอยู่ในบ้านเล็กๆ แต่ซิลวาเคยเล่าว่า ไม่เคยออกนอกลู่นอกทาง และไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ซึ่งสิ่งที่ช่วยให้ชีวิตวัยเด็กมีชีวิตชีวา ก็คือการเล่นฟุตบอลกับญาติและเพื่อนแถวบ้านนั่นเอง ชีวิตของซิลวาตอนยังเป็นหนุ่มน้อย ก็ไม่ต่างจากเด็กทั่วไปของบราซิล ที่มีความใฝ่ฝันก้าวไปเป็นนักเตะอาชีพ ซึ่งเจ้าตัวเริ่มเส้นทางตอนอายุ สิบสอง ปี โดยเข้ามาเป็นเด็กปั้นของสโมสรอเมริกามิไนโร ซึ่งถึงตรงนั้นซิลวาก็มีโอกาสแต่งแต้มความฝันตัวเองให้เป็นจริง เพราะอย่างน้อยก็ได้เริ่มนับหนึ่งแล้ว ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบสำหรับทุกคน ช่วงที่เป็นวัยรุ่นและอยู่ในโรงเรียนลูกหนัง เป็นช่วงที่ซิลวาต้องพะวักพะวงกับสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีของที่บ้าน เพราะคุณพ่อเกษียณจากการทำงาน ขณะที่คุณแม่ก็เริ่มป่วย ดังนั้นเจ้าตัวจึงต้องหางานทำเพื่อพยุงสถานะทางการเงินของครอบครัว ซิลวาเริ่มจากการรับจ้างเล็กๆน้อยๆ และจากการที่ไม่ได้มีแววโดดเด่นในการเล่นฟุตบอลแบบเต็มที่ ทำให้หลังฝึกลูกหนังเป็นเวลา ห้า ปี ก็เลือกผันตัวเองมาเป็นช่างไม้ รวมทั้งเป็นคนงานในโรงงานขนมหวาน ทำให้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัว ต่างจากอาชีพนักฟุตบอล ที่สำหรับเจ้าตัวในเวลานั้น ยังเป็นแค่ความฝันที่ไม่รู้ว่าจะมีวันเป็นจริงหรือไม่ โชคชะตาอาจไม่ได้ใจดีกับทุกคนเสมอไป แต่ก็ไม่ได้ใจร้ายตลอดกาล ในช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นตอนที่แยกทางกับทีมที่ปั้นมาหลายปี ซิลวาได้โอกาสกลับสู่วงการอีกครั้ง เพราะอเมริกามิไนโรลองให้มาทดสอบฝีเท้า ก่อนเซ็นสัญญากลับเข้าสู่ทีมในฐานะนักเตะอาชีพ ตอนที่ซิลวาต้องทำงานอย่างจริงจัง เจ้าตัวก็เล่นฟุตบอลอยู่บ้างตามโอกาส ดังนั้นนี่จึงเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่โชคดี ที่ไม่ได้ทิ้งฟุตบอลไปเลย ทำให้จังหวะต่างๆ ยังสามารถเคาะสนิมได้ ซิลวารับใช้อเมริกามิไนโรช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพัน โดยเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็ก ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ฝึกฝนมา และแม้จะไม่ได้ลงสนามต่อเนื่อง แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่เลื่อนชั้นจากลีกดิวิชั่น สอง มายังลีกสูงสุดได้สำเร็จ แอตเลติโกมิไนโรคือทีมที่มาคว้าตัวซิลวาไปร่วมงานต่อช่วงระหว่างปี สองพัน ถึง สองพันสอง และนั่นเป็นช่วงที่เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิต เพราะภายใต้การเป็นลูกทีมของกุนซือคาร์ลอส อัลเบโต เปเรรา เจ้าตัวถูกสลับจากตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมาเป็นกองกลางตัวตัดเกม การเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นเป็นจุดหักเหในการเล่นฟุตบอลของซิลวาอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะมีฟอร์มโดดเด่นขึ้นมา จนกลายร่างจากนักเตะโนเนม มาเป็นแข้งชื่อดังของวงการลูกหนังแซมบ้า สไตล์การเล่นของซิลวาไม่ได้มีลีลาสวยงามอะไร แต่มีจุดขายอยู่ที่ทักษะการตัดเกม และการเชื่อมเกมที่หาตัวจับได้ยาก ซึ่งนี่แหละมีความสำคัญสำหรับทีมฟุตบอลสักทีม โดยเฉพาะทีมที่เน้นเกมรุก เพราะเป็นการสร้างสมดุลและช่วยตัวรุกโลดแล่นได้อย่างเต็มที่ จุดขายที่ว่านี้ของซิลวาทำให้ในปี สองพันหนึ่ง หรือตอนช่วงอายุ ยี่สิบห้า ปี เจ้าตัวก็ถูกเรียกตัวมาติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ ทั้งที่ไม่เคยเล่นให้กับทีมชุดเล็กมาก่อน จากนั้นก็กลายเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าเหลือเชื่อ ซิลวามีชื่ออยู่ในทีมแซมบ้า ชุดแข่งขันทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ที่เกาหลีใต้และญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพร่วม และเป็นลูกทีมของหลุยส์ฟิลิเป้ สโคลารี โดยทีแรกเป็นตัวสำรองเท่านั้น แต่จากการที่ตัวจริงอย่างเอเมอร์สันได้รับบาดเจ็บ ทำให้ซิลวาได้โอกาสแบบคาดไม่ถึง หรือถ้าจะบอกให้เห็นภาพก็คือส้มหล่นนั่นเอง กองกลางจากมิไนโรไม่ปล่อยโอกาสทองนั้นหลุดลอย เจ้าตัวมีฟอร์มยอดเยี่ยมตลอดทัวร์นาเมนต์นั้น และยังลงสนามครบทุกนาทีจาก เจ็ด เกม เป็นฟันเฟืองสำคัญ ช่วยบราซิลก้าวไปถึงแชมป์โลกสมัยที่ ห้า อย่างยิ่งใหญ่ บราซิลชุดนั้นมีแนวรุกระดับโลกอย่างหน่วยรบทริปเปิลอาร์ ซึ่งก็คือโรนัลโด ริวัลโด และโรนัลดินโญ่ แต่ถ้าขาดซิลวา ซึ่งมีบทบาทไม่ต่างจากแข้งผู้ปิดทองหลังพระ เราก็คงไม่รู้ว่าเซเลเซาชุดนั้นจะสมดุลขนาดก้าวไปคว้าแชมป์โลกได้หรือไม่ ถึงตรงนั้น เท่ากับว่าซิลวามาไกลจากเด็กในโรงงานทำขนมหวานแบบไม่น่าเชื่อ เพราะไม่ใช่แค่นักเตะอาชีพอย่างที่ใจหวังในทีแรก แต่ยังเป็นถึงหนึ่งในแข้งฮีโร่ของคนบราซิล อย่างไรก็ตาม หากคิดว่านั่นเป็นจุดสูงสุดที่ไม่มีทางไปต่อ นั่นคือความคิดที่ผิด หลังจากประสบความสำเร็จในเวทีทีมชาติ ซิลวากลายเป็นแข้งเนื้อหอม และเป็นอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มาคว้าตัวไปด้วยค่าตัว สี่ล้านห้าแสน ปอนด์ ช่วงหน้าร้อนปี สองพันสอง และนั่นก็เป็นอีกโชคชะตาที่ทำให้กองกลางตัวรับรายนี้คว้าเกียรติยศเพิ่มเติม ยุคนั้น ทีมปืนใหญ่คุมทัพโดยยอดกุนซืออาร์แซนเวนเกอร์ ซึ่งในส่วนของซิลวา ลงสนามต่อเนื่องตั้งแต่ซีซั่นแรก และมีส่วนช่วยทีมคว้าแชมป์เอฟเอคัพ ขณะที่ฤดูกาลถัดมา หรือว่าฤดูกาล สองพันสามถึงสองพันสี่ จะประสบความสำเร็จครั้งที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ เพราะเป็นแกนหลักของเดอะกันเนอร์ส ชุดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบไร้พ่าย หรือที่รู้จักกันในนามชุด The Invincibles จริงอยู่ อาร์เซนอลยุคนั้นมีตัวรุกระดับโลกอยู่หลายคน อาทิเธียร์รี่ อองรี เดนิส เบิร์กแคมป์ และโรแบร์ต ปีแลต รวมถึงในแนวรับก็ยังมีชื่อของโซแคมเบลกับแอชลีย์โค แต่ก็เช่นกันกับที่ถูกเปรียบเทียบในนามทีมชาติบราซิล เพราะหากแดนกลางไม่มีซิลวา ซึ่งเป็นตัวคุมจังหวะประสานงานกับพาทริกวิเอรา ก็ไม่รู้ว่าทีมปืนใหญ่ชุดนั้น จะกลมกล่อมจนสร้างประวัติศาสตร์แบบนั้นได้หรือไม่ ซิลวาอยู่ค้าแข้งในถิ่นไฮบิวรี่ หก ฤดูกาล คว้าแชมป์รวม สาม รายการ และได้รับการยกย่องว่า เป็นหนึ่งในกองกลางตัวตัดเกมดีที่สุดคนหนึ่งของอาร์เซนอล และถือเป็นแข้งที่ผลงานดีเกินคาดมากที่สุดคนหนึ่งเช่นกัน ที่ย้ายข้ามทวีปมาหากินในอังกฤษ ช่วงท้ายอาชีพปี สองพันแปด มิดฟิลด์แซมบ้าย้ายไปพานาธิไนกอสในลีกประเทศกรีซ ก่อนคว้าแชมป์ลีกได้ จากนั้นกลับบ้านเกิดไปอยู่กับเกรมิโอ และทีมเก่าอย่างแอตเลติโกมิไนโรช่วงสั้นๆปี สองพันสิบสาม และแม้จะได้ลงสนามแค่ไม่กี่นัด แต่ก็อยู่ในทีมชุดคว้าแชมป์ทวีป อย่างรายการโคปาลิเบอร์ตาดอเรส ถือเป็นการปิดฉากการเล่นอาชีพอย่างสวยงาม ที่กล่าวมาคือประวัติคร่าวๆของจิลแบร์โตซิลวา ซึ่งเส้นทางที่น่าทึ่งของเจ้าตัว เป็นแรงบันดาลใจให้เราได้มากมาย อาทิการไม่ละทิ้งความฝัน แม้ต้องผ่านช่วงเวลาที่ไม่เป็นใจ และสามารถเป็นแบบอย่างนักฟุตบอลรุ่นหลังได้เห็นว่า สีสันในสนามไม่ใช่สิ่งจำเป็น เพราะต่อให้คุณเป็นนักเตะผู้ปิดทองหลังพระ ก็สามารถประสบความสำเร็จ และได้รับการยกย่องอย่างสูงจากผู้คนได้เช่นกัน